ถ้าตกหลุมรักคนดัง คนฮอตจะทำยังไง ไปถามใจน้องๆกันที่ ตลาดนัดหัวมุมมาร์เก็ตแอนด์มอลกันเลยครับผม
ขุดหลุมรักให้ลึกครับ ก็พยายามตื้อเขาเรื่อยๆครับ พยายามบอกให้เขารู้ว่าเรารักอะครับ
ขุดเลยค่ะ เพราะว่ารักใครแล้วก็ต้องรักให้สุดอะค่ะ ลุกไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอะค่ะ
น่าจะขุดครับต้องสู้ครับอ่ะสมมติเราดีกีฬาโชว์ให้เขาดูเออเรามีดีกีฬาอย่างนี้นะรักแต่พอดีครับแบ่งเวลาให้ถูกแล้วเราจะรักยังมีความสุขกับแฟนครับ
สู้ค่ะ จีบไปเลยค่ะ ขอไลน์เลยค่ะ เดินเข้าไปขอไลน์เลย
เป็นผมผมขุดลงไปเลยนะครับ มี item ในในชีวิตใส่เข้าไปเป็นความสุขของเขาให้หมดเลยครับ
สู้ค่ะ จีบค่ะ <laughs> หนูว่ามีโอกาสมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาก่อนเราจะรอผู้ชายเข้ามาจีบแล้วก็นาน
ขุดหลุมรักให้ลึกลงไปเลยค่ะ เราก็จะเอาความดีเข้าสู้ค่ะ
ออกจากหลุมค่ะ ออกจากหลุมมาสร้างแลนด์มาร์คค่ะ พัฒนาตนเอง ปรับปรุงตนเองอะค่ะ คนเราอะเนาะถ้าเรามีดีอยู่ในตัวอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปสู้ใครให้เหนื่อยหรอกค่ะ สุดท้ายอะเขาก็จะมองเห็นคุณค่าความดีของเราเอง สวยจริงอะค่ะ อยู่นิ่งๆก็ได้
รักคืออะไร